ตรงนี้นะ พี่มีบัตรประชาชนไหม พี่ชื่ออะไรครับ อ่า อันนี้พวกผมเป็นเจ้าที่ตำรวจจากกองปราบนะ โอเค โอเคครับ
ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามเข้าจับกุมนายนทีอายุห้าสิบปีตามบัตรเป็นคนพัทลุงครับผู้ต้องหาค่าหัวหนึ่งแสนของบัญชีหมายจับตามปฏิทินสำนักงานตำรวจแห่งชาติปีหกหกลำดับที่สองร้อยห้าสิบห้า ตามไปจับได้ขณะกำลังเดินอยู่บริเวณหน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงสองกรุงเทพครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาซึ่งถูกออกหมายจับเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีหกหกข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันโดยสุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมย่อๆนะครับมียาวกว่านี้และข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนสรุปก็คือโกง คนนี้ไม่ใช่โกงกันธรรมดาธรรมดายืมเบี้ยเพื่อนมาและไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ใช่เป็นเจ้าของบัญชีม้าไม่ใช่ครับแต่ว่าเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม Facebook ชื่อ X Power Team ได้มีการเผยแพร่เนื้อหาเชิญชวนประชาชนทั่วไปให้ไปร่วมลงทุนในตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศหรือว่า Forex โดเขาโกงคนยังเบี้ยโดครับคนไม่เบี้ยอย่างเราไม่มีทางถูกโกงบายใจได้ยังมั่งเพื่อนยืมตังใส่มันร้อยครึ่งร้อยแล้วทำลืมอันนี้เราครับแต่ว่าเขาโกงกันเป็น สิบยี่สิบ ล้านครับหลอกให้ลงทุนการันตีผลกำไรในอัตราสูงร้อยละยี่สิบมั่งร้อยละสามสิบห้ามั่งครับและก็มีรูปแบบการจ่ายผลตอบแทนสองแบบครับคือจ่ายรายเดือนซึ่งกำหนดเงินลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและก็การจ่ายรายสัปดาห์กำหนดเงินลงทุนเริ่มต้นที่ สามแสน บาทครับและก็ยังเรียกเก็บค่าบริการในอัตราร้อยละยี่สิบห้าของกำไรที่ได้รับครับโกงแล้วโกงอีกโกงซ้ำซ้อนเลยครับยังแต่เสียกับเสีย แถมมีโปรจูงใจให้ลงทุนทั้งของสมนาคุณตามระดับเงินลงทุนนะครับ คุณพี่จะเอาไหมคะ หากลงทุนตั้งแต่ สามพัน ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐครับ ได้นาฬิกามั่ง iPad มั่ง หรือว่าของใช้แบรนด์เนมมั่งครับ โดยมีการจัดทำเอกสารสัญญาการลงทุนตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ แถมมีโปรไฟล์ฮารุฮาราฮารุฮาราเลยครับ บอกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านการลงทุนมั่ง เป็นคนมีฐานะเป็นเจ้าของโรงแรมมั่งไรมั่ง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือ ใครเห็นใครเชื่อก็โดนครับ อันที่จริงแล้วก็แชร์ลูกโซ่งูกินหางดีๆนี่เองครับ เอาเงินคนนั้นมาให้คนนี้ เอาเงินคนนี้ไปให้คนโน้น เอาเงินคนโน้นไปให้คนนั้น และเอามาให้คนนี้อีกที เวียนอยู่แบบนี้แหละครับ จนกว่าจะหมุนไม่ทัน ทีมนี้เขาเริ่มมาตั้งแต่ปลายปี หกห้า ครับ ราว เจ็ด เดือน แรกๆก็จ่ายดีครับ หลังๆจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งสุดท้ายก็ไม่จ่ายเลย มีคนถูกหลอกเป็นร้อยครับ ที่เข้าแจ้งความนี่ สี่สิบ กว่าราย เงินหายไป ยี่สิบ กว่าล้านบายไปเลยครับ ส่วนคนที่ถูกหลอกไม่รู้ว่าตอนนี้ยังบายดีกันมั่งไหมนะครับคดีนี้มีผู้ต้องหา สาม คนครับ นาทีเป็นผู้ต้องหาคนสุดท้ายที่ถูกตำรวจกองปราบจับได้ สอง คนแรกคืออรไทยอายุ ห้าสิบแปด ปี แล้วก็ธเนศ ยี่สิบ ปี ถูกจับไปแล้วตอนเกิดคดีใหม่ๆ เมื่อต้นปี หกหก นะครับ ส่วนนาทีก็หนีไปเรื่อยครับ เคยอยู่หาดใหญ่ อยู่พัทลุง อยู่พิษณุโลก ตอนที่รุ่งๆนี่เคยไปอยู่ปอยเปตแล้วด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้มาเปิดร้านตามสั่งอยู่ที่ในห้างแต่แถวรามคำแหงสองครับถามก็รับครับว่าเรื่องที่ถูกตำรวจกองปราบจับเรื่องจริงทุกอย่าง จบแล้วครับคดีนี้จบแล้วด้วยฝีมือของตำรวจกองปราบกองกำกับการหก กองกำกับการหก รู้ไหมกองหกอยู่ที่ไหนก็อยู่หาดใหญ่บ้านเรานี่ครับ เก่งไหมล่ะครับ ดูข่าวนี้แล้วดูไว้นะครับ อะไรที่มันได้มาง่ายๆ ได้มาเยอะๆ ได้มาเร็วๆ โปรไฟล์กินหรูดูดีขี่รถแพงๆ บ้านหลังใหญ่ๆ แล้วมาบอกว่าพี่คะมาลงทุนกับหนูไหมคะ พี่หลวงครับ อย่าเชื่อผีทั้งเพ ถ้าไม่เชื่อก็ลองแล ถ้าพี่หลวงเบี้ยลุย